ครับ ขอให้ทุกท่านร่วมยืนตรงเคารพธงชาติโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นไทยรวมด้วยเพื่อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมา จิตใจให้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคมที ว่าเรือถูกอยากเป็นชาติลี ทั้งเริ่มประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่จะโย
ครับในลำดับถัดไปนะครับขอให้ทุกท่านอยู่ในอิริยาบถสำรวมนะครับพร้อมเข้าสู่พิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดพระชนชีพพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยทางด้านศิลปวัฒนธรรมการศึกษาการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรทั่วทุกภูมิภาคพระองค์ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความรักความเมตตาและความเสียสละที่ส่องนำทางให้พสกนิกรชาวไทยได้ดำเนินชีวิตด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ขอให้ทุกท่านร่วมยืนตรงสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีครับ
เก้าสิบสองวินาที
สวัสดีครับผม ครับเรียนท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านรองอธิบดีนะครับและท่านผู้บริหารกรมปศุสัตว์ทุกท่านนะครับกระผมนายอัครพงศ์อินทรศักดิ์ และนายศิริภพเตพันธ์นะครับได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในกิจกรรมการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับสำหรับการจัดกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ในวันนี้ สืบเนื่องจากองค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันต่อต้านการทุจริตสากล โดยกรมปศุสัตว์ได้มอบหมายให้กองการเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริตกรมปศุสัตว์ โดยมีนายพงษ์พันธ์ธรรมา รองอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นหัวหน้าศูนย์ และกิจกรรมในวันนี้ได้ดำเนินงานภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ใครๆก็เป็นฮีโร่ได้ สำหรับฮีโร่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผู้มีอำนาจพิเศษ แต่หมายถึงคนที่กล้าพูด กล้าปฏิเสธสินบน และยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต แม้จะไม่มีใครเห็นก็ตามครับ
ครับสำหรับลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับ นายพงษ์พันธ์ธรรมาหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริตกรมปศุสัตว์นะครับประธานในพิธีขึ้นนั่งบนเวทีได้เลยครับ
ครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญสัตวแพทย์หญิงบุริกาจุลโพธิผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ รองหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมจริย
ท่านรองอธิบดี นายพงษ์พันธ์ธรรมา ในนามของคณะผู้อำนวยการจัดกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และผู้เข้าร่วมกิจกรรมท่าน ขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ในกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันนี้
ประมาณ
เนื่องด้วยแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่
ห้าห้าร้อยเกือบห้าร้อยคนครับ
ยี่สิบเอ็ด การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีเป้าหมายหลักเพื่อให้ภาครัฐมีความโปร่งใสปลอดการทุจริต โดยให้ความสำคัญกับการปรับและหล่อหลอมพฤติกรรมคน ให้มีจิตสำนึกและยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และในวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันต่อต้านการทุจริตสากล ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริตกรมปศุสัตว์ ได้เล็งเห็นถึงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในระบบราชการตามประเด็นดังกล่าว จึงได้จัดให้มีกิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในรูปแบบ Hero of the Truth ร่วมหยุดทุจริตและเพิ่มความเชื่อมั่นแก่ผู้รับบริการ
ประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยที่หัวใจของกิจกรรม นี้คือ Hero of the Truth ร่วมหยุดคอร์รัปชัน ซึ่งแสดงถึงเจตจำนงในการต่อต้านและไม่ทนต่อการทุจริตของกรมปศุสัตว์รวมทั้งการยกย่อง เชิดชู หน่วยงานและบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างใจสะอาด
อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในการยึดถือปฏิบัติตน และปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตต่อไป กระผมนายธันวารองอธิบดีกรมปศุสัตว์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการลูกจ้างและพนักงานกรมปศุสัตว์ ขอประกาศเจตจำนงถือศีลราบจะปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างซื่อสัตย์สุจริตและประพฤติตนตามรอยพระพุทธบาท โดยน้อมนำสืบสานรักษาและต่อยอดพระโอวาทพระปณิธาน ของศาสตร์พระราชาที่ทรงทำด้วยความมุ่งมั่นในประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติและประชาชน และขอร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการได้รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งในก่อนหรือหลังการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะส่งผลให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบดังนั้นขอให้ทุกท่าน
รถรับของขวัญ กระเช้า
ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามเจตจำนงที่ได้ประกาศไว้ และขอให้กิจกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบของกรมปศุสัตว์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินกิจกรรมต่อไป
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีด้วยครับ ครับสำหรับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นพิธีการมอบรางวัลแก่บุคคลและหน่วยงานนะครับเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินะครับสร้างขวัญกำลังใจและเป็นแบบอย่างที่ดี ในการปฏิบัติตนนะครับหรือปฏิบัติงานด้านความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีคุณธรรมและจริยธรรมตามหลักธรรมาภิบาล
สำหรับรางวัลแรกนะครับ ได้แก่รางวัลผู้ประพฤติปฏิบัติตนชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกรมปศุสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ที่มีผลงาน และพฤติกรรมเชิงประจักษ์ที่แสดงถึงความตั้งมั่นภาคเพียรในการปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจำนวนหนึ่งรางวัลได้แก่ นางวิทนีอุปรา นายสัตวแพทย์ชำนาญการกองสารวัตรและกักกัน
ครับสำหรับรางวัลถัดไปนะครับได้แก่รางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นกรมปศุสัตว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้ที่มีจรรยาบรรณดีงามนะครับจำนวนเจ็ดรางวัลนะครับได้แก่นางสาวเอื้องพลอยจันลังกานะครับนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษกองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ครับ ครับลำดับถัดไปนะครับนางสาวครับ ครับลำดับถัดไปนะครับนางสาวพนมสายจิตนะครับนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชำนาญการพิเศษสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติครับ
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ครับลำดับถัดไปนะครับนางสาวนฤมลอรุณพีกิจนะครับนักวิชาการสัตวบาลปฏิบัติการกองงานพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษครับ ครับลำดับถัดไปนะครับนางสาวนุชนาถนาคคงครับเจ้าพนักงานสัตวบาลอาวุโสสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสาครครับ
ทุกปีนะครับกรมปศุสัตว์จะงดรับกระเช้า
ครับลำดับถัดไปนะครับนายทวีสิงห์ทองนะครับช่างไม้ชสี่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์หนองกวางสำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์ครับ ครับ ครับลำดับถัดไปนะครับนายสุวัฒน์นะครับคงเมืองนะครับนักวิชาการคอมพิวเตอร์สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาตินะครับ ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับติดภารกิจนะครับไม่อาจเข้าร่วมงานในวันนี้ได้นะครับท่านนางสาวชวีวรรณยอดบุรีนะครับผมเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักงานปศุสัตว์เขตเก้านะครับ
ครับและรางวัลสุดท้ายนะครับได้แก่รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบซึ่งมอบให้แก่หน่วยงานที่ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคลากรในหน่วยงาน สะท้อนการมีคุณธรรม คนมีความสุของค์กรมีคุณภาพและคุณธรรมเชิงประจักษ์โดยผลการประเมินระดับหน่วยงานกรมปศุสัตว์ได้รับผลการประเมินในระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบซึ่งเป็นระดับสูงสุด
ขอบคุณนะครับ
โดยผลการประเมินดังกล่าวเกิดขึ้นจากความร่วมมือของหน่วยงานในสังกัดกรมปศุสัตว์ทั้ง สามสิบสี่ หน่วยงาน และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญสัตวแพทย์หญิงปุณิกาจุลโพธิผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่เป็นผู้แทนหน่วยงานทั้งหมดขึ้นรับมอบเกียรติบัตรจากท่านประธานในพิธีครับ
ครับเดี๋ยวขอให้ผู้ที่รับรางวัลทุกท่านนะครับเชิญขึ้นนั่งบนเวทีครับเพื่อถ่ายรูปรวมกับท่านรองอีกทีนะครับ
โอ้ยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ คนดีๆต้องได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนะครับ
ครับก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านประธานอยู่บนเวทีสักครู่นะครับ ครับในปีต่อไปนะครับจะเป็นการ สัญลักษณ์นะครับเพื่อแสดงพลังของกรมปศุสัตว์ในการป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับยกมือขวาขึ้นมานะครับที่อกข้างซ้ายนะครับผม การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ รวมพลังความเข้มแข็งและการมีใจที่มุ่งมั่นนะครับไม่ยอมจำนนต่อ นะครับเพื่อสร้างสังคมที่โปร่งใสและเป็นธรรมนะครับขอให้ทุกท่านทำค้างไว้สักครู่นะครับให้ช่างภาพได้บันทึกภาพนะครับ ครับ แล้วในภาพต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญทางผู้บริหารทุกท่านนะขึ้นขึ้นทางด้านบนเวทีนะครับร่วมถ่ายภาพกับทางท่านประธานในพิธีนะครับผม อ๋อเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งก่อนนะครับท่านรบกวนท่านรองเชิญทางด้านหน้านะครับผม ก็คือต่อให้
ไม่เป็นไรครับ
ครับ ในรูปถัดไปนะครับขอเรียนเชิญทางท่านรองขึ้นท่านบนเวทีอีกครั้งนะครับแล้วก็เรียนเชิญทางท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับขึ้นด้านบนเวทีร่วมถ่ายภาพกับทางท่านรองนะครับผม ครับขอให้ทุกท่านยกมือขวาทาบอกซ้ายนะครับร่วมแสดงพลังต่อต้านการทุจริตนะครับผม
สวัสดีครับพี่มาริกาไข่
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับกิจกรรมต่อต้านการทุจริตนะครับก็ได้ดำเนินมาจนเสร็จสิ้นนะครับในลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพหมู่นะครับขอเรียนเชิญนะครับแต่ละหน่วยงานนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอเรียนเชิญลำดับหน่วยงานแรกเลยนะครับกองการเจ้าหน้าที่นะครับ ครับเรียนเชิญท่านประธานอยู่บนเวทีสักครู่นะครับ
สวัสดีครับคุณมาริกา
ครับขอเรียนเชิญกกจนะครับขึ้นทางด้านบนเวทีก่อนนะครับผม ครับกองการเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผมเรียนเชิญทางด้านหน้าเวทีนะครับผม
รอดีครับ
อ่าทำสัญลักษณ์ครับ
อ่ะ ยูทูบ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
อ๋อไลฟ์สดด้วย
ขอ ขอเสียงปรบมือให้กกจด้วยนะครับ
เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
เอาเงินไปทำอะไร
ครับผมต่อไป
เก็บแต้มอยู่ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงที่นั่นเลย
กพกนะครับกองสลกนะครับสำนักเลขานุการกรมนะครับ
อะ อะไรนะ
ก็อย่าไปเลี้ยงเด็กมากสิ
ร้อย
ก็อย่าไปเลี้ยงเด็กมันมาก
เลี้ยงอะไรนะ
เออ
เด็กมีที่ไหน
ให้รางวัลมันเยอะเกินไป
อะ ต้อง
ขอเชิญเชิญสลกนะครับสำนักงานเลขานุการกรมทุกท่านนะครับขึ้นทางด้านบนเวทีนะครับและลำดับถัดไป
ร้อยร้อยขึ้น โอ้ยยังไม่เพิ่งจะเริ่มเอง กำลังจะเริ่ม
ครับผมสำหรับหน่วยงานไหนที่จะถ่ายรูปนะครับส่งตัวแทนมาทางด้านนี้นะครับต่อแถวได้เลยนะครับ นะครับผมส่งตัวแทนมาต่อแถวทางด้านนี้นะครับผมจะได้ประกาศเรียกตามลำดับหน่วยงานนะครับ
อะ เออช่องเลย ช่อง ต้องไปดูก่อน ก็ไปดิไปผอเหรอ
ต่อแถวไว้นะครับผมตัวแทนนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขา เอาแล้วคนอื่นๆไปไหนแล้วผอ พี่วันใกล้เกษียณยัง ทีเนี้ย อีกสองปี เอ้ยเขานู่นขยายหกสิบห้าแล้วเขาไม่ให้เกษียณ
ครับและลำดับถัดไปนะครับเป็นกองงานพระราชดำริ
ใช่ใช่แต่เขาก็ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วครับ